ช่องลุงมู๋ You Tube สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะครับ กล้วยหนึบๆมะพร้าวอ่อนหอมนะครับ แล้วก็กะทิสีขาวไม่แตกมันนะครับทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองทำกันนะครับ มาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผม ส่วนผสมตามนี้เลยนะครับ สำหรับเนื้อมะพร้าวอ่อนนั้นก็ จะมากจะน้อยก็ตามแต่ที่เราชอบนะครับ ครับมาเริ่มกันที่เราจะใช้กล้วยเลือกกล้วยที่มันไม่งอมจนเกินไปนะครับ กล้วยที่ยังมีเปลือกยังมีสีเขียวอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะถ้างอมแล้วก็ทำแล้วมันจะเละนะครับ ครับก็มา ตัด กล้วยนะครับ ตัดหัวตัดท้ายนะครับ ปอกเปลือกตัดหัวตัดท้ายเอาเส้นเขาออกนะครับ ครับ ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นสี่นะครับ ผ่าครึ่งตามยาวนะครับ แล้วก็หั่นสี่นะครับ เด็กๆที่จะทำตามนะครับ ระวังการใช้มีดด้วยนะครับ ครับแล้วก็ขี้เขาออกแล้วก็แช่น้ำเปล่านะครับ น้ำนี่คือน้ำเปล่านะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ที่เราแช่น้ำเปล่าเพราะว่า จะช่วยให้กล้วยเราไม่ดำนะครับ เวลาทำออกมาแล้วจะสีขาวสวยนะครับ สีเหลืองสวยนะครับ ผ่าครึ่งหั่นสี่นะครับ ก็แช่น้ำไว้นะครับ ก็แช่น้ำไว้สักพักนะครับการนี้ผ่าหมดแล้วนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟนะครับ น้ำเดือดเราก็จะใส่กล้วยลงไปต้มนะครับ ในหม้อในน้ำนี้จะมีเกลือหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่เข้าไปในน้ำต้มด้วยนะครับ แล้วก็ต้มกล้วยให้ สุกนะครับ เห็นไหมครับน้ำแช่กล้วยจะสีขุ่นๆ เพราะว่ายางกล้วยเขาออกนะครับ แล้วแต่กล้วยจะสีไม่ดำนะครับ ก็จะต้มกล้วยให้สุกเลยนะครับ ให้น้ำเดือดเลยนะครับ ครับ ก็คนสักพักหนึ่ง ก็ต้มเขาไว้ ให้เดือดนะครับ สักสิบห้านาทีนะครับ ให้กล้วยสุกนะครับ เพราะที่เราใช้กล้วยไม่เละจนเกินไปนี่ก็เพราะว่า กล้วยไม่งอมมันจะไม่เละนะครับ ครับ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะครับสิบห้านาทีแล้วก็ตักกล้วยออกมาพักไว้นะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ เห็นไหมครับว่ากล้วยจะสีสวยครับ ก็ตักออกมาพักไว้นะครับ เนื้อกล้วยไม่เละนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยครับ ก็พักส่วนนี้ไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาทำส่วนที่เป็นน้ำกะทินะครับ ในหม้อนี้จะมีน้ำตัวหางกะทินะครับ แล้วก็ใบเตยหนึ่งกำนะครับ ใบเตยนี้บ้านใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าที่บ้านมีก็เลยใส่นะครับ ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปในหางกะทินะครับ ตาลทรายนะครับ ตาลทรายขาวนะครับ จะได้สีสวยครับ สีขาวสวย แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะครับ เกลือนี่ถ้ากลัวเค็มก็ใส่แต่น้อยนะครับ แล้วก็ชิมดูนะครับ เพราะว่า ความเค็มของเกลือแต่ละที่จะไม่เท่ากันนะครับ ก็คนให้เกลือกับน้ำตาลเขาละลายสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใบเตยพอดีที่หน้าบ้านมีใบเตยนะครับหอมมาก ก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ ก็ที่ยังไม่ละลายก็จะมีเสียงแกะๆเสียงทรายๆก็จะรู้นะครับ ว่ามันยังไม่ละลายนะครับ แต่ก็ไม่ต้องละลายหมดหรอกครับ เพราะตั้งไฟเดี๋ยวเขาก็ละลายเองนะครับ ครับ ก็เริ่มละลายบ้างแล้วก็ไปตั้งไฟเลยนะครับ ส่วนหางกะทินี่เราจะตั้งให้เดือดเลยนะครับ ลุงหมูใช้กะทิกล่องนะครับ ซึ่งเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ การทำหางกะทิก็คือลุงหมูจะใช้น้ำเปล่าครึ่งหนึ่งกะทิครึ่งหนึ่งนะครับ รวมรวมกันให้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ครับ ก็คนนิดนึงให้น้ำตาลละลายนะครับ ครับ ให้เขาเดือดเลยนะครับ ส่วนหางกะทินี่นะครับนี่ครับ พอเดือดแล้วก็ เราจะใส่หัวกะทิลงไปนะครับ ครับพอเขาเดือดแล้วใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เราจะปล่อยไว้ให้เขาเดือดอีกครั้งที่สองนะครับ เดือดครั้งที่สองนี้ให้เดือด แป๊บเดียวนะครับ ไม่เดือดนานนะครับ เพราะกะทิมันจะแตกมันนะครับ เดี๋ยวพอเดือดแล้วก็เราจะใส่ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปอีกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าน้ำกะทิสีสวยนะครับ ขาวสวยเลยครับ ครับเดี๋ยวให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะครับ ครับเดือดแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะครับอย่าให้เดือดนานนะครับเพราะเดี๋ยวกะทิจะแตกมันนะครับ ตัวมะพร้าวอ่อนที่เราใส่ลงไปอาจจะมีเศษอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ตักออกนะครับ จะลอยขึ้นมานะครับเศษเปลือกมะพร้าวหรืออะไร ถ้าเกิดเราล้างไม่สะอาดนะครับ ก็คนให้เนื้อมะพร้าวเขากระจายตัวนะครับเราจะได้สุกทั่วกันนะครับ หรือใครจะเนื้อมะพร้าวอ่อนตัวนี้ไปนึ่งก่อนก็ได้นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะมีเศษอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็ตักออกนะครับ เศษมันติดมากับเนื้อมะพร้าวนะครับ ครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เนื้อมะพร้าวเราสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดไฟนะครับ ปิดไฟหลังจากปิดไฟเราจะคนต่ออีกหนึ่งนาทีนะครับเพื่อที่ให้น้ำกะทิมันเนียนนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำกะทิมันเป็นก้อนเป็นลิ่มมันก็จะไม่สวยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับต้องคนต่ออีกหนึ่งนาทีนะครับให้น้ำกะทิเนียนนะครับ หลังจากปิดไฟแล้วนะครับ ครับ คนอีกหนึ่งนาทีนะครับ ให้น้ำกะทิเขาเนียนนะครับเห็นไหมครับน้ำกะทิเนียนไม่มีเป็นลิ่มไม่เป็นก้อนนะครับ ก็พอคนได้ที่แล้วเราก็จะใส่กล้วยที่เราพักไว้นะครับลงไปนะครับ ครับใส่กล้วยลงไปนะครับ กล้วยที่เราต้มแล้วพักไว้นะครับ แล้วก็คนให้น้ำกะทิซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยหน่อยนะครับ ครับคนสักพักหนึ่งนะครับ ครับคนให้น้ำกะทิซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใบเตยออกได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ลุงหมูก็เอาใบเตยออกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับกล้วยบวชชีของเราสีขาวสวยกล้วยไม่เละนะครับแล้วก็ น้ำกะทิไม่แตกมันนะครับ หอมมะพร้าวนะครับมะพร้าวอ่อนนะครับ น่ากินมากเลยครับผม ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อน ทำง่ายๆครับทำไม่ยากครับลุงหมูทำได้ใครๆก็ทำได้นะครับ ลองทำกันดูนะครับผม กล้วยหนึบกะทิไม่แตกมันสีขาวสวยนะครับ ครับก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ